เออด่านเมื่อกี้เราเล่นด่านอะไรวะ
โรงพยาบาล
บันเดียวบันเดียว ไหวดิผีไม่เชื่อดิ
ยาอยู่ในน้ำ
ไปฮัททูไปวางทางนั้นอะ
ไม่เปิดกล่องแล้วเห็นยา ยาธรรมชาติอยู่ในน้ำครับ บ้านใหญ่มีใช่ไหม เลยไปบ้านใหญ่
ไม่รู้อะเพื่อนจุกอยู่อะ ตายหาแล้วมั้ง เธอมาร์คเธอไม่ติดเตียงยาวเลยปะ
มันวิ่งผ่านนิพาไปได้เยี่ยงไร มันไปทางล่างเด้อยาเอาทางข้างล่างใส่
ตามหายูริอยู่อะ มาสวดดิ ช่วยยูริแบบ
ได้ตะปู ส่วนอยู่ในบ้าน
ของลืม
สวดฟรีอีสปอร์ต ตามยูริ ไม่มองแต่ใช้จิต
สวัสดีครับ0%แล้วครับไม่ให้มาสวดแล้วครับ
ไม่รู้เมื่อกี้ผมสวดตรงนู้น
ตามอีกนะ ไม่ตามแล้วมันกลับแบบนี้พา วิ่งฉีกไปเนี่ยไม่มันเฝ้าแท่นมันเฝ้าแท่น มันมานี่มันชุบไปสวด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 
เปิดหา
ตามอยู่ตามอยู่ตามสุดตามสุด
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอาแล้วมันกลับไปนะ
โอเค เดี๋ยวล่อขึ้นให้
มานี่มานี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อะไรอยู่นี่
ไกลอยู่ แถวนี้ 90แล้ว
พี่ฟ้าไม่มี stamina แฮะ อุ้ยรีบรีบเกินไป
มีไม้ตันให้ โดนหนักมากโดนประคำเป็นสายสี่ลูก ยืนมอบแล้วอ่ะ
อีกแล้ว
เออ
มอบอะไรล่ะ
มันยืนมองแล้วอ่ะ
โอ้โหยูริคือแบบ สแต็กของไว้แบบ
มันหนีไปไหนมันนี่
อีกแล้วอ่ะยูริคนนี้เป็นอะไรกับนี่ ทำไมต้อง
โดนสองลูก ตาย
เนี่ยมัวแต่เล่นกับยูริไม่ได้ไปต่อยกับเขาเลย สภาพ
<laughs> ตอนแรกมันก็ยืนมอบ แบบไม่เล่นแล้วลบเกมทิ้งละ โหลดมา15 บาทลบเกมทิ้ง